MUT 31 นครราชสีมา แอนโทเนียโพซิ้ว
ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand ประจำปี 2023 ครับ โดยสาวงามที่คว้ามงกุฎ Light of Glory แสงแห่งความงามและพลังสร้างสรรค์เชิงบวกมาครองได้สำเร็จก็คือ MUT 31 ตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมา ผู้เพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาความสามารถและปฏิภาณไหวพริบ วันนี้ครับรายการกว่าจะดังจะถือโอกาสพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้นแอนโทเนียเจ้าของมงกุฎ MUT 2023 แอนโทเนียโพซิ้วเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2539 ครับ ที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย เธอมีส่วนสูงถึง 174 เซนติเมตร เติบโตมาจากครอบครัวที่ผสมผสาน 2 วัฒนธรรม มีคุณแม่เป็นคนไทย และมีคุณพ่อเป็นคนเดนมาร์ก เธอจบปริญญาตรีหลักสูตรนานาชาติสาขาวิชาการตลาดและประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ก่อนเข้าสู่วงการนางงามครับแอนโทเนียสนใจเป็นนางแบบ เธอจึงเข้าร่วมแข่งขันครับและผ่านเข้ารอบ 15 คนในรายการ The Face Thailand Season 1 และเป็นลูกทีมของเมนเทอร์พลอยเชอร์มาน โดยแอนได้ยุติการแข่งขันในรอบสัปดาห์ที่ 7 เนื่องจากเมนเทอร์ลูกเกดได้คัดเธอออกจากการแข่งขัน ซึ่งทำให้แอนอยู่ในอันดับที่ 10 ของรายการ หลังจากนั้นครับแอนโทเนียได้หันเข้าสู่วงการนางงาม โดยเธอได้สมัครเข้าร่วมการประกวด Miss Supranational Thailand 2019 และสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองได้สำเร็จครับ โดยแอนได้เป็นตัวแทนประเทศไทยครับไปเข้าร่วมการแข่งขัน Miss Supranational 2019 ณ ประเทศโปแลนด์ และเธอครับสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองได้สำเร็จทำให้การประกวดครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับเวที Miss Supranational ของนางงามชาวไทย โดยแอนนั้นเป็นตัวแทนจากประเทศไทยคนแรกครับที่สามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองได้สำเร็จ และเป็น Miss Supranational คนที่ 11 ของโลก หลังคว้ามงกุฎ Miss Supranational 2019 ครับ เธอมีความตั้งใจที่อยากจะทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ซึ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา และในช่วงที่ผ่านมาครับ เธอก็มีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือเด็กๆ อย่างเต็มที่ อาทิการเข้าไปร่วมสร้างโรงเรียน สร้างห้องน้ำให้กับเด็กๆ ที่ด้อยโอกาสในต่างจังหวัด รวมถึงการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ยังอยู่ในช่วงเวลาหลังจากการคว้ามงกุฎ Miss Supranational 2019 ครับ แอนเคยออกมาเปิดใจในรายการโทรทัศน์ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ สาวแอนเคยเป็นคนไม่มั่นใจมาก่อนครับ เพราะเคยโดนบูลลี่ว่าอ้วนดำ ไม่มีวันที่จะโด่งดังได้ทำเอาสาวแอนในเวลานั้นถึงกับร้องไห้หนักมาก แต่วันนี้เธอได้พิสูจน์แล้วว่าผู้หญิงไม่ธรรมดาอย่างเธอก็ทำให้โลกจารึกได้ ล่าสุดครับแอนโทเนียได้ตัดสินใจเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand 2023 ครับซึ่งก็ได้รับการแต่งตั้งจากกองประกวด Miss Universe Thailand นครราชสีมาให้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการประกวดซึ่งแอนโทเนียครับสามารถชนะการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ได้เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาและจะเป็นตัวแทนประเทศไทยครับในการประกวด Miss Universe 2023 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ช่วงปลายปีนี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าเพียบพร้อมครับทั้งรูปร่างหน้าตาความสามารถและไหวพริบปฏิภาณเป็นสาวงามมากความสามารถจริงๆสำหรับสาวแอนโทเนียที่คว้ามงใหญ่จากเวทีในประเทศมาแล้วถึง2มงทำให้เธอครับเป็นความหวังใหม่ของคนไทยในขณะนี้และใครที่ไม่อยากพลาดรายการกว่าจะดังติดตามได้ที่ YouTube และแฟนเพจทีวีพูลวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ